อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ มาทำไมอีกคะแต่เช้าเอากล้องมาจ้องด้วย
อย่าบอกนะว่า
หนึ่งสองสาม วันนี้มาทำ challenge กันค่ะ
อีกแล้วเหรอ มาแต่เช้าเลย
challenge คือ
แข็ง
เหลว คืออะไรอ่ะ
แข็ง vs เหลว
วันนี้ทั้งวันเด็กจิ๋วกินแต่ของแข็ง ส่วนแคมูลกินแต่ของเหลว
เฮ้ย ของเหลว
เก็บไว้ให้แล้วไปกันไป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 ดูไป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 ดู
อ่ะป้าเตรียมแล้ว
มื้อเช้าค่ะมาแล้วค่ะ
สลับกันนะ
ไม่ได้มีสอบด้วยเหรอมื้อเช้าอ่ะนม
ไม่ที่สองฝ่ายเต็มใจสลับใช่ไหมคะ
ถ้าเขาอยากสลับอ่ะ
ฮะ
แม่ก็อยาก
ได้
แต่จริงๆไม่อยากสลับ
อ่า แม่คิดดูแล้วเหลว
เด็กอยากกินน้ำแข็ง
ถ้าเป็นอาหารเหลวมันจะ
อาหารเหลวก็เหมือนคนแก่ไง
อ่ะอย่างน้อยมื้อเช้ากินนมก็ถือว่าปกติ
เอ้าแต่เด็กจิ๋วก็ต้องกินนม
นี่นี่นมนมแข็งนี่ตะดา
ดีกว่านมนี้อีกดีกว่านมนี้อีก
นี่โห นมอัดเม็ดปริมาณน้อยมาก แล้วนมกินกับอะไรอะเปล่าๆหรอนมปงนมปังได้มะซีลงซีเรียล
ไม่ได้มันแข็งไม่ได้ไม่ได้ต้องเหลวหมดเลยตะดา รับไป
ช็อกโกแลตใส่ลับ
ชงกลายเป็นนม
อ๋อชงชงเนี้ยเหรออ่ะแล้วนี่ได้กินกับอะไรอะคะ
ช็อกโกแลตเหรอเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
นี่นี่ไงนี่ไงป้าเอาช้อนให้ละไม่ต้องลุกไปนะ โหป้าเดี๋ยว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 อย่ากระแทกแรงกระเด็นเดี๋ยวมดขึ้น มันจะไปกินยังไงต้องใช้มีดสับมั้งแข็งจริงๆด้วย
เด็กจิ๋ว
<laughs> เออโอเคดีละที่ไม่เปลี่ยนอ่ะกินคู่กับนมสิคะนี่แม่ก็ใส่นมนะนม
นี่ไงมีนมอยู่ในปากค่ะ
อ๋ออ๋อนี่เป็นเม็ดไงเลยอมไว้ได้
อร่อยแต่มัน
อร่อยอร่อยจริงเหรอ
แต่มันฝืดคอ
ถามจริงเออเนี่ยจะกินน้ำก็กินไม่ได้ต้องกินน้ำแข็งแล้วสมมติว่าติดคออยากกินน้ำใช่ป่ะต้องอมจนกว่าน้ำแข็งจะละลาย
ได้
<laughs> น่าสงสาร
ดูนะคะ
นมนี่นมเย็นเจี๊ยบชื่นใจ อืม
มันฝืดคอขอขอน้ำ
ไม่ได้
ขอขอน้ำหน่อยได้ไหมคะ
โชคดีนะที่ได้
ไม่ได้
ขอน้ำหน่อย
ไม่ได้
ทำมือตลอดไปตอนนี้ยังทันไหมคะ
ไปเอาน้ำแข็งมาสิลูกต้องต้องกินน้ำด้วยต้องเติมเป็นน้ำแข็ง
โอเคค่ะ
ติดคอ
น้ำแข็งบ้านนี้นะคะ
น้ำแข็งก็ไม่ออกอีก
ใช่ค่ะเอาแค่นี้พอกันค่ะ
แข็งก็พังอ่ะ อมไว้ กว่าจะละลายติดคอ
รู้สึก
เออลองเคี้ยวๆมาอย่างน้อยเคี้ยวๆมันจะได้แบบแหลกเร็วขึ้นอ่ะ
กลับไม่ออก
ชอบไหมเหรอนมมันไม่น่ะ
อืมเมื่อก่อนชอบกินซื้อมาเป็นกระปุกกระปุก
ชอบ มันฝืดคออย่างเดียวกินน้ำแข็งตามมันก็พอโอเค
กิน
นะคะ
อ่ะอ่ะเอาน้ำแข็งไปกิน อะไร
เอาน้ำแข็งไปทำให้นมอันนี้ละลายแล้วน้ำแข็งมันละลายมันก็จะมีน้ำกลายเป็นนมเลย
<laughs> น่าสงสาร
เคล็ดลับเอาไปเอาไปกุ๊กกุ๊กในปาก กินน้ำเย็นชื่นใจทั้งวันเลย ฮ่าสดชื่น
ไข่มุนนะไข่มุนหนูกินน้ำแข็งจนเย็นฟันไปหมดแล้วอ่ะ
รูปปากมันซีดๆไงไม่รู้อะฮะ
กินน้ำแข็ง หนาวเหรอ
เออ
กินน้ำแข็งค่ะอ๋อไม่ได้รับน้ำปากแห้งไม่มีมอยเจอไรเซอร์นี่ไม่เป็นไรนี่
อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวหนูจะไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหนูขอกิน
เอาน้ำแข็งไปอมแล้วเอาอมมาเผื่อตรงริมฝีปากด้วย
เออดูปากมันซีดๆนะ
นะ เออปากมันซีดๆเออเอาน้ำเอาปากไปปรากฏน้ำแข็งติดปากอีก
อ่ะมีขนมให้กินค่ะนี่ค่ะ
โอ้ย เยลลี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันไม่แข็งไม่เหลวนี่
ไม่เหลวค่ะ
มันเป็นเป็นนุ่มอ่ะ
อ๋อถ้าแข็งต้องกินนี่ค่ะใครกินแข็ง
พิม
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะกินยังไง
เย้ปีโป้กินเป็นไอติมกินเป็นไอติม
ส่วนส่วนแคมูลแคมูลแกะแกะเลยเดี๋ยวเข้าไมโครเวฟให้ค่ะ
หา
เย้
จริงเหรอแล้วแม่เป็นเยลลี่ร้อนเนี่ยนะเอาสองอันแล้วก็พออ่ะ
มันเนื้อข้างในมันจะนุ่มๆดึงๆนะคะอร่อยมากอร่อยมาก
รู้เลยใช่ไหมว่ากินของแข็ง
อ่ะโชคดีมากอร่อยมากค่ะอืมของแคมุนมาแล้วค่ะ
รีบเอามา
อุ้ยน่ากินสองสีเลยเป็นนี่เลยหยินหยางอ่ะ
เออแบ่งเป็นสองสี กินยางเหรอ
เออ
แต่ยินยานเป็นขาวดำไม่ใช่เหรอคะ
ทำไมมันเหลวเงี้ย ร้อนปะเนี่ย
เออ
ลวกปาก
เป็นไงครับรสชาติเป็นไง
แม่อร่อยค่ะเพราะว่าเยลลี่มันต้องกินแบบเย็นๆชื่นใจพอมันร้อนปุ๊บอะ <laughs> มันก็ไม่อร่อยสิคะ
ของจิ๋วอร่อยมากค่ะ
อร่อยแล้วไหนแม่ชิมสิ
ถ้ารู้สึกเย็นฟันให้กินน้ำแข็งต่อ
ไม่ค่ะ
มื้อกลางวัน
มื้อกลางวันมีอะไรกินคะ
อะไรคะ
นี่ช่วงกักตัว กินนี่ค่ะ
มาม่า
เดี๋ยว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 แล้วยังไงอะมาม่าแข็งเหรอ
กินแบบแข็งเลย
ไวๆ
เออก็อร่อยเลยดีไวๆกรอบ อ่ะ
ชอบมาก
โอ้โหอ่ะกรอบอย่างนี้เลยนะแล้วไงอ่ะเครื่องปรุงให้ใส่ไหมคะ
เครื่องปรุง
ใส่เครื่องปรุงด้วยไหมคะ
เย
นี่รสรสต้ม่ยำนะนี่โรยเท่าไหนอะ
นิดเดียวพอค่ะ
มันต้องโรยทั่วๆสิเนี่ยอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ เฮ้ยถ้าเกิดเผ็ดนะ กินน้ำแข็งเดี๋ยวน้ำแข็งมันเริ่มละลายละเอาเอาน้ำอันนี้นิ้วกั้น
โอ้โหแค่มุน
แม่
ขวนขวดน้ำ
ทำไมต้องพิจารณาขนาดนี้
อ้าวเดี๋ยวผิดกติกาอ่ะน้ำแข็ง
มา
เออถ้าเผ็ดนะมีเรื่องอะไรจิ๋วเอ้ย
เออถ้าเผ็ดต้องอมน้ำแข็ง ของแม่จะได้อุ้ยกัดกระเด็นมานี่เลย
อ่ะของแม่ป้าทำไว้แล้วอ่ะของแม่มาแล้วค่ะ
ไหน โอ๊ยพิมพ์แม่ได้กินแบบเป็นเส้นด้วยเตี๋ยวแบบนี้เลยแต่มันดู
แม่จริงๆชอบแบบกรอบมากกว่าค่ะ
ไม่มันดูอืด
ยัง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 
มันไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเหรอ
นี่ค่ะ
อะไรอ่ะ
ปั่น <laughs> ปั่นให้เหลวสิแคมูล
แม่แล้วมันจะกินได้ยังไง
ปั่นให้ ได
เส้นมันออกห้นึบ
เส้นมันไม่เหลวไงปั่นให้เหลวเลยไปเอาเครื่องปั่นมาแคมูล เออ อ่ะเริ่มปั่นได้เลยค่ะแคมูล
ว้ายคือมึงเห็นไหม
นี่อาจจะเป็นเมนูที่แบบว่าแคมูลชื่นชอบก็ได้นะ
จริงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวพอมันปั่นเหลวแล้วอ่ะแม่ขอเอามันไปเข้าไมโครเวฟได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ให้มันร้อนอ่ะ
อ๋อได้ได้ได้ไปกิน
มันเย็นๆมันก็อ้วกแน่ๆเลยอ่ะปั่นเลยนะ
อืม รออะไรฮะ
มันไม่ติด
พอแล้ว
หมุนถูก
โอ้ย
เห็นไหม
ไปเข้าไมโครเวฟเร็ว
แคมอน เฮ้ย อาจจะอร่อยเหมือนน้ำซุป
อืมน้ำซุปน้ำซุป
เหมือน
มันก็เหมือนซุปข้นๆไง
มันซุปข้นๆที่มีเนื้อมันบดอะไรแบบนี้ด้วย
มันไม่เลวร้าย
เออมันเหมือนโจ๊ก
เออมันไม่เลวร้ายหรอกแคมูล
อืมขอไปเข้าไมโครเวฟนิดนึงนะไม่ไม่ไหว
ได้ได้ มันแค่ความรู้สึกแต่จริงๆแล้วมันอาจจะอร่อยก็ได้ ต่อไปก็ไม่กินกันแล้วมาม่าต้มมากินมาม่าปั่นนี่นะ
อืม
หอมน่ากิน
เนื้อ
ไม่ใส่ผงก่อน
เหมือนโจ๊กห้ามใส่ผง
ทำไมอ่ะมันไม่ของแข็ง
ผงเป็นของแข็งแต่ได้แต่น้ำมัน
อีไม่
ไม่ไม่อยู่ขอบอกนะคะ ข้าวก็เป็นแป้งเส้นก็เป็นแป้งแล้วมีน้ำเหมือนกัน
เออเหมือนโจ๊กแคมูล
งั้นใส่เออใส่แม็กกี้นะ
ใส่แม็กกี้อ่ะ
ได้
เหมือนโจ๊ก
แคมูลไปทำหน้าแบบนั้นน่ะ
คำเล็กๆคำเล็กๆจะอ้วกเลย
กินเข้าไปเลยกินเข้าไป
อ่ะยังไม่คนเลยคนก่อนดิ
ไม่เอาให้มันไม่เอาทีละคำหยอดคำต่อคำเลย
เผ็ดจังเลย
อุ้ย เอ้อ
อ่าเรายิ่งไม่อยากจะกินอยู่
ว้าว
ไม่อร่อย
ไม่กดอร่อยแล้ว
มันแย่
มันจะอร่อยได้ไงเรา
เส้นมันแย่อะ
ขอชิมได้ไหมขอชิม
ไม่ได้
แล้วเมนูต่อไปอะไรอ่ะเดี๋ยวเราดูกัน
เดี๋ยวดูกัน
อืม
กินแล้วเหรอมันไม่กินเลยเลยอ่ะ
อืม
อืม
กินไปได้หน่อย
โอ้ยแคมูลเอ๋ย
โอ้
อิ่มแล้วอิ่มแล้วไม่กินแล้ว
อ่ามีมีขนมให้เป็นถั่วๆนะ ของแข็งทะเด
ถั่วตับของโปรดแม่เลย
โอ้
เดี๋ยวกินของแข็งแคมูลกินถั่วเหลวคือ
ส่วน
นี่ค่ะ
เด็กจูชอบอันนี้เขาจะบอก
นมถั่วเหลือง
ไวตามิลโอ้มันดีเพราะเมื่อกี้กินอันนั้นไปน้อยหิวไวตามิลให้โปรตีนอิ่มสบายท้องนะคะ
สลับกันได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะเย้ แม่ชอบกินมากอันนี้เป็นสูตรเจด้วยเหรอไม่ต้องเจก็ได้นะ
แต่เด็กจิ๋ว แต่เด็กจิ๋วไม่ชอบกินถั่วค่ะ
อ่ะถั่วอันนี้อร่อยจะตายพิมพ์
เชิญลิ้มรสถั่วตัด
อร่อยมากโหอันนี้นะบางๆยิ่งบางๆแบบนี้อร่อยมาก เป็นไง อร่อย
มันทำไมอ่ะ มันก็อร่อยดี
ป้าป้าซื้อแบบนี้แม่แม่ไม่ชอบนะ
ทำไมครับ
มันเป็นสูตรเจอะไรไม่รู้เนี่ยมันไม่อร่อยต้องเป็นกล่องขาว
เออ
อืม
อืม
อันนั้นกินนี่ต่อไปครับมันทำไม่ชอบ
ไม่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 
ฮะ
ไม่เป็นไรกินอันนี้ก็ได้
มันทำไมเจียวอธิบายนะครับทำไมครับ
มัน
เหม็นถั่ว
มันเหม็น
มันเป็นถั่ว
ทำไมมันเหม็นหรือมัน
มันไม่ใช่ก็มันเป็นถั่วก็เลยไม่ชอบนะ
ถั่วทุกประเภทในโลกล่าเขาไม่กินหมดอ่ะแม่รอดูมื้อถัดไปอะไรเนี่ย
อืม มันจะไม่อร่อยเลย อืม
เฮ้ย น้องแอม หนูแอบกินอะไรอ่ะ
ซื้อไปนี่
ข้าวตาหมูหยอง
พอตำหมูหยองกินได้ค่ะมันเป็นของแข็ง
อ้าวแล้วแม่
แต่แกวุนกินไม่ได้
ป้า
เอาไปเตรียมมาให้แล้ว
ขนมเหรอ
ขนมข้าวข้าวเหมือนกันนี่นี่
ข้าวอะไรอ่ะข้าวอะไรเหลวอ่ะ
ข้าวข้าว
หรือว่าเขาตั้งปั่น
ป๊า
ข้าวเหลว
โจ๊กขนอมันเป็นขนมยังไงป๊า
เป็นข้าวเหมือนกัน
มันขนมยังไงป๊า
อืม แต่เขาจะกินนะคะขนมขนม
ขอปลาตั้งโกะด้วยได้ไหม
ไม่ได้มันแข็ง
แม่
โอ้นี่ก็ของโปรดนี่แม่ซื้อมานะป๊าเอามาเล่นเลยอ่ะ
เย้จิ๋วน่าจะได้แต่
แม่ซื้อมา
เจ็บ
ของอร่อยตลอดทั้งวัน
โอ้นี่ดูดิจะบอกให้นะว่าทั้งวันกินแต่ของเหลวเนี่ยมันจุกนะเมื่อกลางวันอะไรน่ะนมวิตามินกล่องหนึ่งแล้วก็ทุกอย่างเป็นน้ำหมดเลยอ่ะมันจะจุกจุกอืดๆนะ
ถึงจะเด็กจิ๋วมันจะฝืดคอแต่ว่าเด็กจิ๋วคิดว่าเด็กจิ๋วอะชอบเพราะว่าเด็กจิ๋วเป็นคนชอบกินน้ำแข็งอยู่แล้วค่ะถึงไม่ได้เล่นเกมนี้ปกติเด็กจิ๋วก็จับน้ำแข็งไปกิน
ชอบเอาน้ำแข็งไปเคี้ยวกรุบ
อาหารเย็นมีอะไรคะ
ๆข้าวเย็นมีอะไรอุ้ย
แค มูลจะเอาช้อนส้อมทำอะไรอ่ะ
ฮะ
แคมูลจะกินแต่ของเหลว
ของมีแต่ช้อนใช่ไหมส้มไม่ต้อง
อืม
เออข้าวเย็นมีอะไรเอาดีๆนะป๊าแม่เบื่อมากเลยไม่
ข้าวเย็นมีอะไรคะ
อ่ะ
อร่อยเลยอ่ะ
หุยจัดพิเศษให้เลยนี่ค่ะ
โอ๊ย
เอาด้านนี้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 
เด็กจิ๋วขอไปหยิบอุปกรณ์กันค่ะ
อุปกรณ์อะไรคะ
เราไป
กินเป็นไหมเนี่ย
เด็กจิ๋วเดี๋ยวเด็กจิ๋วดูวิธีอยู่เฉยๆไม่ต้องพูด
ปกติอะเวลากินปูมานึ่งหรืออะไรเงี้ยแม่เป็นคนแกะให้แล้วนี่เขาต้องแกะเองเขาจะทำได้เหรอเออใช่ต้องกินด้วยตัวเองนะคะแม่ไม่ทำให้นะ
เออ แกะเองนะแม่ไม่แกะให้นะ
<laughs> นึกว่าจะไปเอาอะไร
เอามาตัดยางค่ะ
นึกว่าจะไปหาค้อนหรือที่หนีบปู
ฮะ ไปหาตั้งนานหายไกลเหรอ
นะ <laughs>
ดูท่าก็รู้แล้วแกะไม่เป็น
กินไม่ได้ชัวร์เขาแกะไม่เป็นหรอก
เอาดูของแคมูลดีกว่าของแคมูล
อะไรอะคะ
ปูปั่นละเอียดเลยค่ะนี่ค่ะ
อี อะไรอ่ะ
ซุปปู
ซุปปู
ดูดู
สูตรของป๊าป๊า
ดู ดูดูดูปูดู
โอ้ยน่ากินมากนี่ปูปูปูเหลวเหลวอย่างนี้เลยอ่ะนี่ของแม่ก็มีเนื้อปูอ่ะซุปปูซุปปูสูตรของป๊าป๊าอร่อย
อร่อยมาก
ห้ามเคี้ยวนะแคมูลห้ามเคี้ยวนะ
มาก ฮะ
ห้ามเคี้ยวกินไปเลย
จริงเหรอกินเลยเหรอ อืมอร่อยมากเล
อืมอร่อยมากเลยค่ะ
ย นี่อร่อยเหรอต้องการน้ำจิ้มซีฟู้ดไหมไม่ได้ไม่ได้น้ำจิ้มเป็นของเหลวซุปซุปแม่ให้ดม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามกินมื้อนี้เนี่ย ถือว่าดีงามเดี๋ยวจะทำอะไรคะใครเขาตัดตรงนั้น
โอ้ยเดี๋ยวมันกระเด็นใส่มือ
สงสารมากเลยจริงๆอันนี้ได้อันนี้ได้กรรไกรอันนี้เห็นไหมมันจะมีเกี้ยวตรงนี้
อ๋อ
แล้วกรรไกรไม่มีทำไมมันเย็นเจี๊ยบเลยอะป๊า
อ๋อเออต้องไปเข้าตู้เย็นไว้ เผื่อแบบเย็น
อืมเป็นเป็นแบบ on the ice
อร่อยมากค่ะ
อ่ะมาเมนูที่สองดีกว่า
เชิญ เมนูที่สอง
เมนูสองเด็กจิ๋วนี่ค่ะ
โอ้ ยไก่ทอด
ไก่ทอดเอาชอบนี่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 ใจเย็นๆค่ะอย่ากินดีๆอย่ากินดีๆค่ะ อืมของแม่อะไรอะพิมพ์พิมพ์
ของแม่อะไร
ไหนทายดีถ้าคู่กับไก่ทำไมอะไรนี่ซุปปูมาแล้วซุปไก่เหรอไก่ตุ๋น
ซุปไก่สกัด
อย่าบอกนะว่า
ใช่แล้วซุปไก่ตะกา ซุปไก่สกัด
จริงด้วย
กินไม่เป็นโหป้าใจร้ายอ่ะ
เชิญค่ะ
ป้ากินได้ไหมล่ะ
ก็ลูกขอเปลี่ยนครับไม่เปลี่ยนเอง
อืมไม่ได้ค่ะ
อืมอะไรนะแม่แม่กินแต่ซุปปูได้ไหมอันนี้
ไม่ได้ไม่ได้ต้องลองชิมดูครับมันเผื่อชอบแก่แล้ว
ไม่เคยกินไงดมก่อนเนาะ
อย่าดมเลย
ดมเลย
หอมดี
ไม่มีกลิ่นนี่
เอาแก่แล้วไงอาจจะกินได้แล้ว
เออใช่เมื่อก่อนไม่รู้ว่ามันเหม็นเอาน้ำมาไว้ข้างๆก่อนได้ไหม
อืม
แกหมุนสู้สู้แกหมุนสู้ตายแกหมุนไรหลายสู้ตายสู้สู้ดึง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 
อร่อย
ก็ไม่ได้แย่นะ
เย้
แต่ก็ไม่ได้อร่อยอ่ะก็กินได้อ่ะก็กินได้
เก่งมาก
คือปกติตอนเด็กๆอ่ะมันฝังใจว่าซุปไก่สกัดกินไม่ได้ไง
ดีกว่ามาม่าปั่นไหม
ดีกว่า
อ่ะมากินผลไม้ล้างปากดีกว่าไหม
ผลไม้ด้วยเอาอันนี้ยังไม่หมดเลย
เพื่อไม่เสียเวลาเชิญเลยค่ะ
เอาฝรั่งของแข็งของเด็กจิ๋วหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
เย้มันฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่งไม่ใช่ฝรั่ง จับดีๆ
แข็งไหม
แข็งป่ะ
อืมอร่อยมากแข็งแต่ก็อร่อย
อ่ะแล้วแม่อะไรอ่ะอย่าบอกว่าฝรั่งปั่น นับน่ะน้ำฝรั่งเราจะบอกว่าน้ำฝรั่งสกัดเย็นหรือเปล่าปรากฏว่าไม่ใช่เป็นกระป๋องเป็นกล่องมาเลยขอบอกว่าไม่กินน้ำฝรั่งเลยไม่ชอบ
อืม อืม
อืม
ทำไมฮะ
ไม่อร่อยอ่ะ
อ่าหมดวันแล้วเย้
เย้ เด็กจิ๋วมีความสุขกับวันนี้มากค่ะ
ก็บอกให้เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม่ไม่ยุติธรรมถ้าป๊าจะทำกินเหลวทั้งวันกินแข็งทั้งวันป๊าต้องหาของเหลวที่มันอร่อยอร่อยมาบ้างไม่ใช่แบบแบบเนี้ย
อ้าว เอ้า นี่ก็อร่อยทั้งนั้นเลยเนี่ยอร่อยนี่ก็อร่อยนี่ก็อร่อยถ้าจิ๋วได้ happy เหมือนกันมาม่าปั่นเงี้ย น้ำฝรั่งอ่ะอืม
happy นะคะ
น้ำฝรั่งอะพิมก็ชอบกินแน่เลย
โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดให้กดไลค์กดแชร์สำหรับ Unhappy Day ของไพมุนกับ Happy Day ของเด็กจิ๋ว